สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่จะมาคุยกับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีคนตั้งคำถามกับผมมากว่าทำไมสถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาคุกรุ่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มีการลอบสังหารนายกองค์การบริหารส่วนตำบล มีการวางระเบิดเกิดขึ้นอีกจุดหนึ่งมีคนตั้งคำถามกับผมว่าทำไม สถานการณ์ใต้ที่เงียบไปมานาน จู่ๆ ก็มีการจับกุม และมีเหตุระเบิดเกิดขึ้น นะครับ กราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะปัญหาของภาคใต้ถ้าท่านผู้ชมฟังคลิปผมมาตลอดเนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมมาตลอดว่าปัญหาภาคใต้มีอยู่2เรื่องแค่นั้นน่ะ1เรื่องของผลประโยชน์ในอ่าวไทย นะครับผลประโยชน์ในอ่าวไทยส่วน ในบล็อกที่3มูลค่ากว่า700,000 ล้านล้านบาทนะฮะตัวแปรของมันตามมา ก็คือเป็นข้ออ้างในเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนนะครับไม่ใช่ ยะลาปัตตานีนราธิวาสเท่านั้นนะฮะต้องแบ่งแต่สงขลายาวลงมาเลยจึงเป็นที่มาของการย้ายโรฮิงญา ฝรั่งย้ายโรฮิงญาจากพม่าเข้ามาอยู่ที่สงขลา นะฮะแล้วก็มีการอ้างเหตุอะไรตัวมานะฮะในประเด็นแรกอ้างเรื่องศาสนา อ้างเรื่องปืนสามกระบอกอ้างเรื่องการกระทำทางเจ้าที่นะฮะก็จะเป็น สามกิ่งเป็นตัวแปร3อันที่สำคัญนะครับซึ่งในประเด็น ที่ของรัฐรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ประสานกับทางมาเลเซียปัญหาประสานกับทางเขมรเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะมีการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาโจรใต้นะที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขึ้นมาแล้วก็ในหลายกรณีพร้อมอาวุธนะนั่นคือประเด็นแรกจบไปละ ประเด็นที่2นะฮะที่เป็นตัวแปรสำคัญเลย นะครับก็คือเรื่องของยาเสพติดฮะสิ่งของผิดกฎหมายค้ามนุษย์นะเป็นตัวแปรเรื่องความผิดกฎหมาย น้ำมันเถื่อนนะน้ำมันเถื่อนก็มีการจับกุมเสี่ยโจ้ไปแล้วนะครับลาวมาถึงพงษ์พัฒน์ นะฮะผู้บัญชาการตำรวจนะก็ถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายไป เรื่องค้ามนุษย์นะฮะก็มีการจับกุมนายทหารยศพลเอกไป1คน นะแล้วก็พลโทเนี่ยนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไป นะครับก็ขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายไปแล้วก็เอาคนที่ถูกกักขังไปช่วยให้การช่วยเหลือ ไปอยู่ในศูนย์พักพิงนะฮะ อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะก็คือเรื่องของยาเสพติดนะฮะยาเสพติดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มไหนกลุ่มไซสนะ ทำไมต้องไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มไซสนะด้วย คือเรียนท่านผู้ชมนะฮะยาเสพติดแหล่งผลิตยาเสพติดใหญ่อยู่คือว้าแดง ว้าแดงผลิตยาเสพติดขายไปทั่วโลกครับ และเส้นทางผ่านที่สำคัญที่จำหน่ายไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นไทย กลุ่มไซสนะกับกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขามีกองกำลังส่วนตัว ในการคุ้มครอง เกี่ยวข้องกับโจรใต้ให้การสนับสนุนโจรใต้จึงเป็นที่มาในการจับกุมหัวหน้าขบวนการไล่จับแล้วจับไม่ได้จับได้แต่เฮโรอีนจำนวน20กิโลยาวไปถึงจับมง3คนผู้หญิง1ผู้ชาย2นะซักทอดมาถึงบอยจากซักทอดมาถึงบอยก็จับกลุ่มไซสนะจับกลุ่มไซสนะได้เสร็จก็มาเนี่ยไปเรื่องรถเรื่องรางเรื่องเบนซ์ที่ท่านเห็นเนี่ย ยาวกันมาแต่คราวนี้เนี่ยเจ้าที่กำลังเข้าถึงขบวนการที่สำคัญมีการยึดเงินนะฮะของโจรใต้ของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดได้ถึง65ล้านบาทนะครับเป็นเงินลิงกิตแล้วก็เป็นเงินไทยรวมกัน นะครับคราวนี้ เจ้าที่ก็กำลังหาอยู่ว่าเงินเนี่ย เป็นเงินยาเสพติดของกลุ่มไหนกันแน่เกี่ยวข้องกับโจรใต้หรือไม่ ผมเรียนท่านผู้ชมนะฮะ ยาเสพติดกลุ่มนี้ ไซสนะกับกลุ่มโจรใต้กลุ่มนี้เป็นเพียงเซลล์ขายของและมีกองกำลังคุ้มกันเท่านั้นโดยใช้กองกำลังของโจรใต้นะครับ สาเหตุเพราะจับกลุ่มชุดเหล่านี้กวาดล้างอย่างหนักและจับได้ของมูลค่ามหาศาลก่อนหน้านี้ก็ลามปามไปถึงอะไรลามปามไปถึงกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับโจรใต้ซึ่งได้เงินถึง30ล้านยัดในท่อกระบอกเมื่อประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมาแต่คราวนี้จับมาได้อีก65ล้าน เป็นผู้หญิงและผู้ชายนะครับจับกลุ่มมาได้ นะครับแต่ทางมาเลเซียยังสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อีก6รายเป็น BRN อีก2นะกำลังส่งตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาแล้วก็มีอาวุธจำนวนมากนะทำไม นะอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมจึงเกิดระเบิดกลับมาก็ธรรมชาติ นะครับเมื่อโจรใต้เนี่ยถูกรุกอย่างหนักนะครับถูกจี้ไปจุดสำคัญ นะเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดเกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพก็ธรรมชาติฮะเขาก็ต้องตอบโต้เขาไม่ตอบโต้สิเป็นเรื่องแปลกนะครับก็ใช้พยายามการตอบโต้แต่ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีศักยภาพในการตอบโต้มันมีไม่มาก มันมีไม่มากไม่เหมือนแต่ก่อนนะจะใช้ความรุนแรงหนักๆแต่ศักยภาพการตอบโต้มันมีน้อยเพราะการตอบโต้ยังมีน้อยมันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นและมันจะบานปลายไปนานไหมผมเชื่อว่าไม่นานหรอกนะครับเจ้าที่กำลังชี้ไปอย่างเป้าหมายที่สำคัญในกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดถ้ายึดหลัก นะฮะว้าแดงไว้เป็นสำคัญเส้นสายที่ส่งมาพวกนี้เป็นเซลแมนเท่านั้นนะที่ขายของนะฮะให้กับมาเลเซีย นะครับให้กับลาวให้กับไทย และเข้ามาปักหลัก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นแหล่งค้ายาเสพติดใหญ่และก็มีกองกำลังคุ้มกันก็เท่านั้นเองครับสถานการณ์ปัญหาภาคใต้ผมเชื่อว่าดีขึ้นแล้วนะพี่น้องในภาคใต้ดีขึ้นสถานการณ์โดยส่วนรวมก็ดีขึ้นความรู้ความเข้าใจของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เข้าใจมากขึ้นและผมเชื่อว่าอีกไม่นาน นะครับ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะสงบผมมั่นใจนะครับอาจจะใช้เวลาบ้างแต่ท่านผู้ชมลองมองย้อนกลับสิระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมา เราไม่เห็นสิ่งที่เงียบสงบมากมายขนาดนี้ไม่เคยเห็นประชาชนให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ขนาดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคืออะไรฮะหนึ่งในภาคปฏิบัติการและหัวใจสำคัญภาคปฏิบัติการของทางเจ้าที่ที่ร่วมมือกับมาเลเซียนะครับสามารถทำกำแพงด้านความมั่นคงนะฮะความร่วมมือกับจีนที่จีนเป็นตัวกลางในการ สัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับมาเลเซียสถานการณ์โลกที่เปลี่ยน นะฮะมาเลเซียก็ไม่ยืนข้างฝรั่งแหละสถานการณ์จึงเปลี่ยนเหตุการณ์จึงเปลี่ยนนะครับแต่จุดสำคัญที่ทำให้ประชาชนในใต้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าใจทางเจ้าที่เข้าใจประเทศไทยขึ้น นะครับ สาเหตุเพราะความจริงความจริงเรื่องอะไรความจริงเรื่องเพชรซาอุ ความจริงเรื่องอะไรความจริงรอบพระชนม์รัชกาลที่8ความจริงเรื่องอะไรความจริงเรื่องปืน3กระบอกซึ่งสิ่งเหล่านี้ถูกบิดเบือนนะโดยเฉพาะเรื่องของศาสนาถูกบิดเบือนจากกลุ่มแกนนำพอรู้ความจริงปุ๊บ ว่าตกเป็นเหยื่อทางการเมืองเป็นเครื่องมือทางการเมือง ทุกอย่างก็เลยสลายหายไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีนะครับขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีต้องขอบคุณหุ้นส่วนทุกท่านที่ร่วมกันบอกต่อแชร์ต่อสถานการณ์ภาคใต้จึงดีขึ้นใครไปเชื่อว่าสถานการณ์ภาคใต้มันนิ่งขนาดนี้ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์ยังไงผมมั่นใจ ว่าเจ้าที่ของไทยจะสามารถดำเนินการ จับกลุ่มและปราบปรามกลุ่มคนร้ายที่เหลือทั้งหมดได้ ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตา ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอันกลูอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา